วิธีกำจัดคราบสิ่งสกปรกที่มันติดแน่นฝังลึกเช่นจระบีหรือน้ำมันที่มันแน่นฝังลึกแบบนี้ง่ายๆครับเพียงใช้ ดับบบลิวดี สี่สิบ ตัวนี้เลยนะครับทำไมผมต้องแนะนำ ดับบบลิวดี สี่สิบ ตัวนี้ด้วยครับเพราะตัวนี้ความสามารถของเขานี่ข้างหลังเขา จะเป็น degreaser ตัวนี้จะสามารถกำจัดพวกคราบจระบีน้ำมันและสิ่งสกปรกต่างที่มันติดแน่นฝังลึกแบบนี้นะครับการใช้งานก็ไม่ได้ยากครับแค่เขย่ากระป๋องก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นแบบสเปรย์โฟมนะครับแล้วเราก็ฉีดได้เลยครับเนี่ย จะเป็นโฟมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักก่อนนะครับถามว่าใช้น้ำมันได้ไหมครับได้ครับแต่น้ำมันข้อเสี่ยงเขาค่อนข้างที่จะเหม็นครับเมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ต้องไปล้างน้ำสะอาดล้างแฟบอะไรให้สะอาดดีครับแต่ตัวนี้มันไม่ต้องนะครับก็เพียงแค่ปล่อยทิ้งแล้วก็แปรงมาถูก็ขัดเนี่ยไม่ต้องมาล้างน้ำซ้ำเลยนะครับเมื่อเราทิ้งไว้สักพักเนี่ยมันจะเริ่มละลายครับจากนั้นก็นำแปรงเนี่ย ขัดเลยครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยออกง่ายมากนะครับ ดูตัวนี้ที่มันแน่นฝังลึกนะครับเนี่ยเห็นไหมครับแน่นฝังลึกเลย แต่ด้านในที่เหลือเนี่ยก็ใช้ตัวนี้ฉีดทำความสะอาดได้เลยนะครับจากนั้นก็นำผ้าสะอาดมาเช็ดออกให้หมดเลยครับเนี่ย นี่มาดูหลังจากที่ใช้ตัว ดับบบลิวดี สี่สิบ ตัวนี้ไปนะครับเนี่ย นะครับสะอาดขึ้นไหมครับ สะอาดเกลี้ยงเกลาเลยนะครับ อ่าส่วนพวกนี้ก็ใช้ได้ครับพวกพลาสติกนี่ใช้ได้หมดเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ และอย่าลืมลองหาซื้อใช้ ดับบบลิวดี สี่สิบ รุ่น Degreaser ตัวนี้ดีมากๆเลยครับ